ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝัน ว่า ขโมยรองเท้าของผู้อื่น ฝันว่าขโมยรองเท้าของคนอื่นมาใส่ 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 ท่านจะมีปัญหา ในเรื่องความรัก ท่านจะมีปัญหาในเรื่องความรัก อาจจะมีการยื้อแย่งคนรัก ของคนอื่น ท่านจะมีปัญหาเจอคนอายุน้อยกว่า ท่านจะมีปัญหาเจอคนอายุน้อยกว่า นินทาว่าร้าย คนที่ เป็นเนื้อคู่กับท่าน คนที่ ชอบท่าน จะตีตัวออกห่าง คนรัก แฟน คนรักจะตีตัวออกห่าง แต่ท่าน จะได้รับความช่วยเหลือ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะได้โชคได้ลาภจากผู้หญิงอ้วนขาว ท่านจะได้โชคลาภจากผู้หญิงอ้วนขาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังให้โชคให้ลาภคุณอยู่ คุณจะมีศัตรูในสายงานสามคน มีคนอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาริษยาในความโชคดีของคุณ ท่านที่แต่งงานแล้ว ท่านที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชาย หลังจากนี้ปัญหาทางด้านการเงินของท่าน จะจบลงด้วยดี ท่านจะหาเงินได้มั่นคง เลข นำโชค แปดสอง แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สอง แปด สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ